สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับ ตอนนี้บุ๊กไม่เที่ยววัดแล้วครับ ตอนนี้เรามาวันมีโปรแกรมพิเศษวันนี้นะครับ ก็คือกินมาม่าเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้มาม่าเผ็ดที่เขาว่าเผ็ดกันที่สุดตอนนี้นะครับ อันนี้เป็น Ghost Pepper นะครับ เดี๋ยวเราดูระดับความเผ็ดนะครับ อันนี้ครับ Ghost Pepper อยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านเม็ดพริกนะครับ เดี๋ยวนี้จะมากินกันนะครับ แต่เขาบอกว่าการกินมาม่าเผ็ดนะครับ มันก็เหมือนการกินของขมเลยนะครับ วิธีการที่จะทำให้แข่งและชนะนะครับ มีง่ายๆนะครับ คือกินทีเดียวให้หมดนะครับ อยากกินกระปิดกระปอยกินนะครับ วันนี้เราเอามาม่าเผ็ดไปต้มมาแล้วครับ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูสีนะครับ อันนี้แปดสิบกรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะ กินทีเดียวให้หมดเลยนะครับ มาม่าเผ็ดนะครับ เดี๋ยวลองผมลองกินให้ดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวบางคนถามว่าไม่เผ็ดนะครับ เผ็ดนะครับ เผ็ดนะครับ อันนี้เผ็ดนะครับ อันนี้เผ็ด ซื้อไปเซเว่นหลายสาขาไม่มีนะครับ ช่วงที่ผ่านมาโชคดีนะครับ ได้มาห้ากระป๋องครับ เนี่ยเรากินให้ดูนะครับ กิน ให้หมดทีเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ อืม ไม่ได้ครับ เผ็ดมากครับพี่งานผมครับ ปากจกปากเจอหมดเลยนะครับ เราท้าใครใครท้าเรานะครับ เราต้องกินให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วเราก็ไปแอบเปลี่ยนในห้องน้ำนะครับ วิธีการแก้นะครับ ถ้าเราเผ็ดมากๆนะครับ อย่างนี้ครับ เรามีไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์แบบเคี้ยวนะครับ น้องกรอบครับ แล้วก็มีถั่วครับ น้ำครับ ถ้าคุณเผ็ดนะครับ คุณต้องกิน ของขบเคี้ยวนะครับ อย่ากินของเหลวนะครับ ยิ่งคุณกินน้ำนะ คุณคุณจะยิ่งเผ็ดนะครับ ใครชอบกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมทำอะไร ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ช่องบุ๊กขายบ้านด้วยนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ได้นะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ